มีงานบุญงานบวช
อืม
จะต้องมีรถแห่ค่ะคุณผู้ชมคะแต่ว่ารถแห่นี้ไม่รู้ว่ามันขนาดไหนนะหญิงสาวที่เขายืนอยู่ข้างล่างอ่ะพอเห็นรถแห่ผ่านมาเต้นซะเต้นซะรั้วพังเลยค่ะคุณผู้ชม
เอ้ย
<laughs> ดูคลิปหน่อยค่ะ
ให้ดนตรีมันได้นะเนี่ย
เออดนตรีมันได้แล้วไปเขย่ารั้วบ้านเขาเจ้าของบ้านเอาไม้มาเคาะเฮ้ยรั้วพัง
ไปไหนก็ไปอย่ามายุ่งกับบ้านฉัน
ไปเต้นตรงอื่น
เออวิ่งกันเลยจ้ะ
ไป อย่ามาเกาะรั้วรั้วฉันจะพังอย่างนี้
เออ ดูวัยรุ่นที่อยู่ข้างหน้าดูเต้นต่อ
ค่ะ ยังเต้นต่อยียวนยียวนโอ้ยเต้นแรงขนาดนี้มีคนดูเจ็ดล้านกว่าครั้งแล้วค่ะคุณผู้ชมคะ
โอ้โห
คนดูคงชอบความมันเนาะ
ครับ
คือเหตุการณ์นี้ค่ะเราอยากจะไปถามถึงต้นตอความมันนี้เหลือเกินว่าต้นตอความมันนี้คือใครยังไงเป็นคณะรถแห่นางฟ้าซาวอุดรธานีค่ะตอนเราไปถึงเนี่ยเขากำลังแห่กันอยู่เลยนะคะคุณผู้ชมคะกำลังบรรเลงเพลงค่ะอยู่ที่บ้านหนองนาเจริญตำบลหนองไผ่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ไปเจอกับเจ้าของคลิปค่ะคุณพัชรามอลศรีหรือว่าน้องปูเป้เขาเป็นนักร้องประจำวงแล้วก็เป็นคนถ่ายคลิปนี่แหละค่ะบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานเลยมีงานบวชที่บ้านดุงไงวงของเธอก็ได้รับไปเล่นกันแบบนี้จังหวะนั้นเห็นน้องผู้หญิงสามคนเต้นเกาะรั้วไม้ไผ่ของบ้านชาวบ้านเขย่าแรงมากเลยอ่ะก็กลัวเหมือนกันว่าของเขาจะพังหรือเปล่าก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็ตะโกนบอกว่าระวังหัวเพื่อนๆระวังหัว
ครับ
ฟังหน่อยค่ะ
จับโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย ตั้งใจว่าจะถ่ายผู้หญิงสามคนนะคะที่กำลังเต้นแดนซ์กันอยู่
ครับ
ทีนี้พอดีมีเจ้าของบ้าน <laughs> เดินออกมาถือค้อนออกมาด้วยอะ
เออ
ค่ะแล้วก็
เป็นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
อ่าที่เป็นเจ้าของบ้านเลยเหรอคะเจ้าของบ้านเป็นผู้หญิงค่ะ
ครับ แล้วก็ทำไงครับ
แล้วก็จับค้อนมาแล้วก็ฟาดใส่บอกว่าหัวข่อยได้หัวข่อย <laughs> แบบ
แบบเหมือนเหมือนเหมือนการหยอกกัน
ค่ะแบบการแบบการแบบหยอกวัยรุ่นว่าเอ้ยอย่ามาทำนะนะรั้วรั้วจะพัง
มันเป็นรั้วไม้ไผ่ใช่ไหม
เป็นรั้วไม้ไผ่ แรกก็ยังไม่จับรั้วทีนี้ข้างบนรถแหละค่ะก็เลยแซวว่า อย่าไปพังหัวเพื่อนได้หัวเพื่อนสิพังน้องเขาก็เลยไปจับรั้วแล้วก็เขย่าเขย่า
โอ้
โอ
ย
้
โอ้ยรั้วจะพังรั้วจะพังแรงดีไม่มีตกแต่ว่าพี่เจ้าของบ้านเขาไม่ได้โกรธจริงนะเขาแค่แย่เล่นอย่าพังหัวข่อยอย่าพังหัวข่อย
ครับ เออแต่ถือไม้นะ
เราถือไม้ไง
<laughs>
แต่ถ้าเอาแรงอีกนี่เริ่มโกรธจริงแล้ว
นี่ถ้าเปลี่ยนบ้านนะเป็นจากป้าคนนี้เป็นคนอื่นได้ไหม
ทำไมอ่ะ
เป็นป้ารัตนาได้ไหม
อืมพระต้องทำโทษอย่างหนักเนี้ยเหรอ
เราไปเขย่าอย่างเงี้ย พี่มาโนดมาแล้วนะเออ
อ่า อ่าแต่ก็เป็นสีสันความสนุกสนานนะคะคือพอคลิปนี้เขาเอาไปโพสต์ผ่านทางเพจกลายเป็นไวรัลเลยไงกระแสโด่งดังเหลือเกินนะคะแล้วน้องปูเป้บอกว่าก่อนหน้านี้โควิด
ครับ
สิบเก้า ระบาดไงพวกเราก็ไม่มีงานเลยลำบากลำบากช่วงนี้สถานการณ์ดีขึ้นก็พอมีงานเข้ามาบ้างอย่างช่วงนี้ก็ส่วนใหญ่เป็นงานบุญงานบวชละค่ะ
ครับ
ก็น้องปูเป้บอกฝากขายของหน่อยได้ไหมคะเพื่อนเพื่อน
ท่านท่าน
เพื่อนเพื่อนคือขอฝากรถแห่นางฟ้าซาวอุดรธานีเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ
เออ อ่า
ใครอยู่ย่านแบบอุดรธานีใกล้เคียงอะไรแบบนี้อยากจะจ้างวงนี้ไปเล่นก็อาจติดต่อกันได้ค่ะ
<laughs> ผมเชื่อเชื่อมือฮะ
<laughs>
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม